สบายดีผมเป็นพี่น้องเนาะสบายดี มื้อนี้บ่าวอาทิตย์พามา ยามมุงดักกุ้งตามเคยพี่น้องอยู่น้องนี่ น้ำบกขอนแห้งเรื่อยๆดักเราเบิ่งนี่น้ำขอนๆนี่ สิมานอยู่บ่ สิมีกุ้งให้ลุ้นอยู่บ่พี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นหลังแรกนี่ นี่หลังที่หนึ่งหลังที่สองสองหลังเนาะบ่าวอาทิตย์ดักไว้เนาะ ต้องมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันว่าอืมบ่าวอาทิตย์สิมานอยู่บ่มื้อนี้ เบิ่งหนังเบิ่งจากสภาพน้ำนี่คือสิเบิดเลยแหละก็จะมาสอนเลยห้อยเด็กหน่อย ห้อยเด็กหน่อยลาย เด็กหน่อยเขามาสอนเนาะ อุ้ยห้อยนกกระลายพี่น้อง อุ้ยหนาวดิ มา มาลุ้นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ มันเท่าบัวใส่ทั้งพุ่นเนาะใส่แต่ทางกลางนี่เลยนี่ เน้นว่ากุ้งมันตกอยู่แถวนี้ <laughs> ว่าสันซะ เอาลุ้นน้ำกันหลังนี่ สภาพน้ำแบบนี้สิยังอยู่บ่ กุ้ง โอ้มีอยู่เนาะก็แต่บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มันตกป่องไงนี่ บ่าวอาทิตย์ผูกไว้ผูกจองไว้แต่ว่าตกลงมาดุม ก็บ่อยากปานใดเนาะ บ่อยากโอเคปานใดเนาะ หลังแรกเนาะ ไป เอาหลังต่อไปไปลุ้นหลังต่อไปดีกว่า อืมหลังนั้นหลังนั้นใกล้ๆกันหนึ่งเราใส่บ่ได้ใกล้ดอกพี่น้อง บ่หาใส่ไกลเนาะ ใกล้กันเลย โอ้หอยนกก็มีเนาะ นกเจ้าบ่นี่นกเจ้าหรือนกกดนกเจ้าเนาะเลาะตะพังแนวนี้ โอ้เล็กน้อยสอน มีเถ่าพอ เอาฟังเบิ่งเนาะ ต้องมาลุ้นในหลังนี่แหละ อืม โอ้ยหมานอยู่ได้พี่น้องว่าบ่ถือก็ได้ พุ่น ลืมเบิ่ง คัก พอได้อยู่พี่น้องเฮ้ยหลังนี่ ฝากทองไว้นำหลังนี่ <laughs> หลังนี่บ่ควรผ่านเนาะ ถ้าหลังนี่ผ่านแล้วถือว่าจบเนาะ โอ้ นี่ไปเขียดมางอยอยู่ถึง โอ้ ยังไง แมงตักเต่ากระถือ เอาลูกทั้งหลังนี่ นี่ โอ้ คักอีหลีอันนี้ คือสิบ่ผ่านดอกหลังนี่อู้ <coughs> บ่ผ่านอย่างนี้พี่น้องเอ้ยหลังนี่พูด เห็ดเจือกเผือกเลยพูด ป่าตัว หลังนี่บ่ผ่านอีหลีหลังนี่เชื่อแล้วเชื่อแล้วว่าหลังนี่บ่ผ่าน <laughs> อุ้ย คักแล้วคักแล้วพี่น้อง สองหลังเนาะบ่าวที่ใส่ไป หลังนี่ <laughs> อ้าตัว เยอะแยะหลังนี้บ่ค่อยเยอะปานใด โอ้กุ้งนี่สิมาเล่นในแถวนี้เนาะพี่น้อง แถวนี้แหละแถวดอนนี่แหละ แถวนั้นเพิ่นบ่มักไปเนาะ ไป โอ้ยหอยไก่เขี่ยนี่ ใหม่ๆนึงนี่ เออ ไก่ป่าลงมาหดพี่เนาะ โอ้ เสียมาดักใส่กับดักไก่อีกแล้วนี่จากมือ อยู่ทั้งหลังก็มีพี่น้อง บ่าวอาทิตย์ดักไว้หลังหนึ่ง แต่บ่เคยถือจักเถื่อมี มีแต่ลั่นลั่นแต่บ่ถือเนาะ เดี๋ยวสิมาใหม่ นี่ มานำสางหน่อย หลังนี้บ่ปานใดเนาะ ธรรมดาหลังนี้ตีบ่ธรรมดาพี่น้อง เต็มเลย คักอีหลีอันนี้ พูด <laughs> โอ้ ได้แล้วพี่น้องได้กุ้งไปก่อยแล้วมื้อนี้ นี่เนาะ บกหลายเลยเหลือหน่อยเดียวบัดนี้ ที่แรกบ่าวถิ่นมาใส่หอดพี่และน้ำพี่ น้ำอยู่แถวพี่แถวถึงพี่เลย แถวถึงพี่บัดนี้ลงบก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 ลงอยู่หอดพี่ แต่ก็ยังหลายกุ้งนี่ รู้สึกว่ายังหลายกุ้ง ยังถืออยู่เรื่อยๆเนาะโอ้ ไข่ก็มีพี่เนาะ ไข่ลายเนาะ สิได้เอาไม้มาอืบไว้ก่อน หักษาไว้ เดี๋ยว บัดแล้วเฮาก็ ฝนตกมาใหม่น้ำก็หลายขึ้นกุ้งก็หลอดไป ขยายพันธุ์ไปอีก <laughs> พบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด สั่นกระดิ่งเด้อกดติดตามกดสั่นกระดิ่งพร้อม ให้บ่าวอาทิตย์มีกำลังแรงใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ถือว่า บ่มีคำสิเว้า <laughs> พูด